ขั้นตอนการสั่งซื้อลอตเตอรี่ด้วยตัวเอง 1. ทักหาตัวแทนเพื่อขอลิงก์หน้าร้าน 2. เมื่อคุณลูกค้าคลิกที่ลิงก์ระบบจะขึ้นหน้าร้าน คุณสามารถค้นหาเลขที่ต้องการได้เลย กี่หลักก็ได้ นอกจากนี้คุณลูกค้ายังสามารถเลือกได้ว่าต้องการลอตเตอรี่ชุดกี่ใบ คลิกที่ตรงนี้ได้เลย 3. เมื่อลูกค้าหยิบลอตเตอรี่ที่ต้องการใส่ตะกร้าเรียบร้อย ให้กดที่ตะกร้า หากขึ้นหน้าล็อกอิน ให้ลูกค้าทำการล็อกอิน หรือถ้ายังไม่มีรหัส ให้ทำการคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนสำหรับลูกค้าเก่าหรือลูกค้าที่เคยซื้อกับตัวแทน แต่ถ้าหากเป็นลูกค้าใหม่ให้คลิกที่สมัครสมาชิกครับ 5. เมื่อทำการลงทะเบียนและล็อกอินเรียบร้อย จะกลับมาสู่หน้าการสั่งซื้อ กดซื้อได้เลย 6. เช็คราคาสินค้าและทำการโอนเงินให้กับแม่ค้า โดยเลขบัญชีสามารถคัดลอกตรงนี้ได้เลย 7. เมื่อโอนเงินเสร็จเรียบร้อย ให้ทำการอัปโหลดสลิปเพื่อยืนยัน และแจ้งแม่ค้าว่าทำการโอนแล้ว 8. รอแม่ค้าอนุมัติการซื้อขาย เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ เพียง 8 ขั้นตอน เส้นทางรวยไม่ใช่เรื่องยาก อยากเป็นเศรษฐีคิดถึงเรา สลากมงคลมังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์